ครับสำหรับท่านแรกนะครับคุณทีในช่วงแรกเนี่ย ตอบได้อย่างลื่นไหลจากการตอบคำถามช่วงหลังนะครับที่พิธีกรเนี่ยถามย้ำประเด็นเดิมคำถามเดิมนะครับแต่ถามอีกครั้งหนึ่งคุณทีเนี่ยตอบได้ไม่ค่อยตรงกับการตอบครั้งแรกสักเท่าไหร่นักนะครับ จะเห็นว่า ครั้งแรกกับครั้งหลังเนี่ยไม่ตรงกันไม่มีความสอดคล้องกันนะครับ ดังนั้นจึงขอสรุปว่าคุณทีไม่ผ่านครับ
จากการตอบคำถามของคุณแม็กซ์นะครับ โดยทั่วไปกราฟชีพจรนะครับ จะอยู่ในระดับสูงประมาณ 120 นะครับ แต่จากการสังเกตนี้จะเห็นว่าบางคำถามเนี่ยที่มีแรงกดดันหรือว่า เป็นคำถามที่ อาจจะ ถูกโดนใจหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งครับ มันกราฟมันจะขึ้นสูงประมาณถึง 145 ก็มีนะครับ ถ้าเป็นคำถามทั่วๆไปเนี่ยถ้าไม่พิเศษมากก็จะลงมาประมาณ 120 แต่โดยมากก็จะอยู่ประมาณนี้ แล้วก็โดยทั่วไปการตอบคำถามของคุณแม็กเนี่ยจะค่อนข้างที่จะฉะฉานนะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยจะแสดงอาการมีพิรุธเท่าไหร่นัก แต่มีคำถามหนึ่ง ซึ่งถามถึงว่าชอบน้องซอนหรือไม่ คุณแม็กเนี่ย มีอาการสะดุดใช้เวลาคิดสักพักหนึ่ง ซึ่งอาการเนี่ยมันน่าจะเป็นอาการพิรุธ ผมก็เลยมีความเห็นว่า ผมไม่ให้ผ่านครับ
ครับ ท่านสุดท้ายนะครับ คุณซานิในประเด็นไฮไลท์ที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ปรากฏว่า เป็นคำถามกรณีเกี่ยวกับ พฤติกรรมนะครับ เป็นเรื่องของความเป็นตัวตนตรงนั้นเนี่ย ซึ่งคุณซานิอธิบายได้สมเหตุสมผลนะครับคำพูดในเชิงเหตุเชิงผลตรรกะต่างๆ ตรงนี้ผมให้ผ่าน แต่พอเรามาดูในเรื่องพฤติกรรมที่แสดงออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลักษณะบุคลิกท่าทาง นะครับ ตรงนี้เนี่ย ทำให้เกิดความรู้สึก ประหนึ่งเหมือนกับมีความรู้สึกว่า มันขัดแย้งอยู่นะ ซึ่งพอดูตรงนี้เนี่ยเราเอาสองส่วนเนี่ยมาดูนะครับ ปรากฏว่า มันเกิดความรู้สึกว่า เริ่มไม่มั่นใจหรืออาจจะเกิดความสงสัยได้นะครับ ผมจึงสรุปในส่วนนี้ว่าคุณซานิไม่ผ่านครับ
ที่แน่ไม่รู้แล้ววันนี้แขกรับเชิญ ตับแตก
เอาละ ลูกโป่งมีอยู่5 ลูกนี่แบ่งกันเลย3 คนใครจะเอามากเอาน้อยแล้วแต่ศรัทธา อะไรนะ
หนูหนึ่งพี่สองพี่สอง
หน้าตาดี
ได้
หน้าตาดีดีโอ้สองคนหนึ่ง
ผู้ชายคนละสองครับ
ผู้ชายคนละสองนะฮะถ้าอย่างนั้นเอาลูกใหญ่ที่สุดให้ซานิไปแล้วกันนะฮะ
ผู้ชายคนละสอง โอ้ ย ลูกเหลืองไงลูกเหลือง อ่ะ ทีละคนพร้อมนะครับ พร้อมแล้ว ไม่แตกสิปาก เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย อะอีกนานไหม โอ้
โอ้โหเป็นไงฮะ
แมนมากแมนมาก
เป็นไงฮะรู้สึกไงฮะ
ดีดเข้าปากเล็กน้อยครับแต่ผมเกือบจะเอาไปจิ้มเองแล้วเนี่ยรอนาน
เจ็บไหมเจ็บไหม
มันเหมือนโดนหนังยางดีดนิดนึงครับนิดนึง แต่ไม่ตื่นเต้น
ลองดูใหม่ลองดูใหม่ ลองดูใหม่
ลูกที่สอง
นิดเดียวเองเหรอพี่นิดเดียวเองเหรอ คันๆเลยเหรอ
ฮะ แฟนคลับบอกวางขา
นานเกิน
ต่อไป
ต่อไปฮะต่อไปครับ
พร้อมกันได้ไหม
ได้ครับ
จะเสียวทีเดียวหรือจะเสียวสองที
เอาตรงไหนที่มันมีสองรูดีจะได้เสียบพอดี
นี่ไง
หู ต้องติ่งหู
เชิญครับข้ามไปเลยครับ
เอาเลยสองที
จะเสียวสองที
สองทีเลย โอ้ย
หนึ่ง
สองสามจิ้ม เป็นไงฮะ
กลับบ้านไปทายาก่อน
มาน้องสาวน้องสาว
เจ็บมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวพี่อยู่เป็นเพื่อนซานี่เอง
บิวบิวบิวเจ็บมากเลย
เจ็บมากเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ต้องกลัว
ตอนนี้พี่ขอโทษพี่จะบวชให้7 วัน ขอโทษ
โอเค
โอเค
รอคิวกล้องรอคิวกล้องกันนะไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกให้
แล้วมันมีหนังยางทำไง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กัดหนังยางไว้
เออกัดตรงหนังยางจะได้ไม่เจ็บ พร้อมนะครับ
รอคิวกล้อง
นี่กล้องพร้อมนะ ปัง ยัง
โอ๊ย ตื่นเต้นไหมเนี่ย
เอาละตอนนี้พร้อมไหม พร้อมป่ะพูดกับพี่หน่อยสิว่าพร้อมไหม
เราจับไม่ได้เลย ต้องรอคิวกล้องก่อน
ได้ป่ะ
ไหนวันไหนคิวไม่ได้อีกไหน
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
สิ้นเปลืองแล้ว
เอาไปประมือให้ตอนนี้ด้วย
นะฮะก็เรียบร้อยวันนี้แขกรับเชิญนะครับตับแตก นะครับเชิญทั้ง3ท่านนะครับไปที่ Attack Easy ยกกำลัง3กันครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเรามี Attack Easy อยู่ทั้งหมดนะครับ1-9 แผ่นป้ายครับด้านหลังแผ่นป้ายมีอะไรบ้างครับโก
ครับผมมีเงินรางวัลนะครับผม10,000อยู่3แผ่นป้าย20,000อยู่3แผ่นป้ายและ30,000อยู่3แผ่นป้าย
ค่ะ
ช่วยกันเลือกนะครับเราต้องการ3แผ่นป้ายถ้าเลือกเหมือนกันนะครับ10,000 10,000 10,000หรือว่า20,000 20,000 20,000เหมือนกัน3แผ่นป้ายรับ
100,000 บาททันที
100,000 แต่ถ้าไม่ได้สะสมไปตามจำนวนครับ
Attack Easy ไหนดีครับ
6ค่ะ6
6นะฮะ
ค่ะนี่เลือกที่6ค่ะ
เขาเป็น AF6 ไง
ถูกต้อง
เฮ้ย
Attack Easy ไหนดีคะ
8ครับ
Attack Easy 8 ค่ะน้องแม็กเลือกเลข
8นะฮะ ขอให้เป็น 30,000นะครับ
เท่าไหร่ 30,000 เปล่า
30,000
เฮ้ย เอา30,000แผ่นนะ
แผ่นไหนดี
เบอร์5ครับ
Attack Easy 5ค่ะขอให้เป็น30,000ค่ะ
5อยู่นี่นะครับ
30,000เปล่า
ออกมาเป็น มาดูกันนะฮะมาดูครับ
เอาละค่ะมาดูแผ่นป้ายค่ะ Attack Easy 1ค่ะ
30,000
20,000
20,000นะฮะ
Attack Easy 2 ค่ะ
3 แน่เลย
30,000
Attack Easy 3ค่ะ
10,000
Attack Easy 4ค่ะ
20,000
Attack Easy 9ค่ะ
30,000อยู่นี่
และ Attack Easy 7ค่ะ
10,000เชิญฟังเลยครับ
เชิญค่ะ
โอเคฮะตรงนี้เลยครับ
เชิญมา
วันนี้นะครับสำหรับแขกรับเชิญนะครับรับไป 60,000
60,000นี่ถือว่าดีนะหารลงตัวนะครับผม
ถูกต้องฮะขอบคุณน้องๆ AF ทั้งสามท่านมากนะครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
และวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะโรงพยาบาลเปาโลเมโมเรียลนะคะ
ขอขอบคุณค่ะผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
ครับ
AJ DVD Home Theater ฟูจิชะกรีนทีรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าเครื่องปรับอากาศใจ
ชูรสอายิโนโมโตะ สีกัปตันรีเพน บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาม่าไวตามิลโลชูก้า M150 และสกอตร้อยครับ
ค่ะ
และสำหรับเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆอย่างนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณค่ะโคคิวเบสิกค่ะเครื่องประดับจากรุ่นหลันลาค่ะ
ครับผมสำหรับพิธีกรชายนะจากแชทนะครับผมวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับกลับมาพบกับรายการที่มีความลับเป็นเดิมพันแบบนี้ได้ใหม่นะครับทุกวัน
ครับผม พฤหัสบดี
เวลา
4:15 โมเดิร์นไนน์ทีวี
ทาง กับรายการ
ล้วงลับตับแตก